สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับซีรีส์ศูนย์ถึงล้าน อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตสั้นๆให้ทุกคนดูนะครับ แต่วันนี้สิ่งที่เพิ่มเติมนะครับ ก็คือมีไฟล์สำหรับคำนวณพอร์ตมาฝากทุกคนกันนะครับ เพราะว่ามีพี่ๆหลายคนเนี่ยถามเข้ามาว่าขอไฟล์ที่คำนวณพอร์ตได้ไหมทำไฟล์ที่คำนวณพอร์ตให้หน่อยนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยทำไฟล์สำหรับคำนวณพอร์ตมาแจกทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ด้านล่างนะครับ ทุกคนก็คลิกเข้าไปแล้วก็สามารถโหลดได้เลยนะครับ ในส่วนของไฟล์เนี่ยผมจะใช้วิธีที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ อันที่จริงเนี่ยมันต้องคำนวณเป็นภาษาทางบัญชีนะครับ แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้คำนวณที่ลึกขนาดนั้นนะครับ ผมใช้วิธีทำยังไงก็ได้ให้เราเข้าใจในพอร์ตเรามากที่สุดนะครับ ก็คือ ใช้วิธีที่มันเรียบง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มอัปเดตพอร์ตกันก่อนเลยนะครับสำหรับเงินส่วนนี้นะครับ ทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเติมเดือนละ สี่พัน นะครับ ก็อาจจะมีเพิ่มบางเดือนในเคสที่มันพิเศษหรือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับสำหรับจุดประสงค์ของพอร์ตนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเน้นให้เงินทำงานโดยเฉพาะเลย เราจะแบบว่าไม่ต้องมาดูแลอะไรมาก เราเลือกทรัพย์สินที่มันดีตั้งแต่เริ่มนะครับ ซีรีส์นี้ก็ตามชื่อซีรีส์เลย จะจบที่ หนึ่ง ล้านเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับทุกคนยาวๆ โดยที่ใส่เงินไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดหุ้นก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็อาจจะมีการเติมเงินในเร็วๆนี้นะครับ ถ้ามีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจหรือว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนเนี่ย ผมจะเติมเงินเข้าอีกนะครับ ทุกคน ถ้ามีเติมอะไรเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้นะครับ ลงทุนในอะไรบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นพอร์ต ดี ซี เอ ส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นพอร์ตกองทุนนะครับ กองทุนมีหุ้นอเมริกา หุ้นไทยนะครับ ก็ ที เอ็ม บี เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ในส่วนของ B Shiny อี คิว ของจีนนะครับ ช่วงนี้ก็มีการร่วงลงมาเหมือนเดิมนะครับ กับ B Shiny อี คิว สำหรับมูลค่าพอร์ตก็ตามนี้นะครับ สำหรับหุ้นอเมริกาเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดสี่ศูนย์ นะครับ ในส่วนของกำไรเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ บวก สิบจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของกองทุนหุ้นไทย ทุกคนจะเห็นว่ากองทุนหุ้นไทยเนี่ย จากที่กำไรมันขยับขึ้นไปประมาณพันกว่าเนี่ย มันก็ขยับกลับลงมานะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดหุ้นบ้านเรามันร่วงนะครับ กองทุนหุ้นกองนี้เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นหุ้นใหญ่ที่อยู่ในเซ็ตร้อยเซ็ตห้าสิบนะครับ มันก็เลยร่วง ตรงนี้มันก็เป็นโอกาสที่จะทำให้ผมเก็บได้ถูกขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับกองทุน หุ้นไทยนะครับ มูลค่าเนี่ย สองหมื่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะครับ บวกอยู่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ คิดเป็น สองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที เอ็ม บี ห้าสิบ เนี่ย เซ็ตห้าสิบ ก็ร่วงกันนาวเลยนะครับ มันก็เลยกลับมาติดลบแบบนี้นะครับ ลบอยู่ สี่จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ B Shiny อี คิว เนี่ย สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกสี่ นะครับ ลบอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือ สี่จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี ซี พี จี เนี่ย เป็นตัวที่ขยับขึ้นมาเยอะพอสมควรสำหรับใครที่ซื้อ บี ซี พี จี หรือว่า ดี ซี เอ บี ซี พี จี ตามเนี่ย ก็ยินดีกับพี่ๆที่เก็บทุนประมาณ สิบสี่ บาท แล้วก็ขึ้นมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเก็บ สิบสี่ บาทเนี่ย มันจะบวกประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าตรงนี้พี่ๆพอใจแล้วนะครับ สำหรับพี่ๆที่ซื้อเยอะก็ให้แบ่งขายออกก่อนก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ต้องการแบบล็อกกำไรล็อกเงินแบบนี้ก็ขายออกก่อนได้นะครับ ตัว East Water เป็นยังไงบ้างนะครับ East Water เนี่ยก็ ตอนนี้นะครับมูลค่า สามพันสี่ร้อย นะครับ บวกอยู่ สามสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยบวกขึ้นนิดเดียวนะครับ เพราะว่า East Water เนี่ยราคาเขาก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวนี้นะครับ InTouch สามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า นะครับ บวกอยู่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ สิบจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว แอล เอช หรือว่า Land and House เนี่ยลบอยู่ สี่ บาทนะครับ มูลค่า สองพันเก้าร้อยหกสิบ ก็ลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อยนะครับ ตัว แอล เอช เนี่ยถ้าเกิดว่ามันลงไปลึกๆเนี่ยผมก็จะยิ่งเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นโอกาสดีที่หุ้นถูกนะครับ ในมุมมองของการ ดี ซี เอ เนี่ย ผมยังไม่อยากให้มันขึ้นนะตอนนี้นะครับ เพราะว่ามูลค่าพอร์ตเราเนี่ยมันยังเล็ก ถ้ามูลค่าพอร์ตเรายังเล็กเนี่ยเราค่อยๆสะสมไปสะสมไปเราไม่อยากให้มันขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปเนี่ยเราจะได้หุ้นที่แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าณตอนที่ เก็บได้เยอะๆ ได้หุ้นถูกเยอะๆ แล้วมันขึ้นบึ้มทีเดียวแบบนี้เนี่ย แบบนั้นนะโอเคกว่านะครับ ผมจะชอบแบบนั้นมากกว่า ผมก็เลยแบบถ้า แอล เอช มัน กำลังแบบลงไปถูกเรื่อยๆเนี่ย ผมก็จะเก็บทยอยเก็บไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ แอล เอช ยังให้ปันผลอยู่ ผมก็ถือว่าการถือ แอล เอช นั้นมันคุ้มค่านะครับ และตัวสุดท้ายเนี่ย ที ที ดับเบิลยู นะครับ ก็ จากที่ ที ที ดับเบิลยู เนี่ยมันลงไปหลายเดือนแล้วนะครับ ผมก็ซื้อถัวไปเรื่อยๆ ถัวไปเรื่อยๆ จนตอนนี้เนี่ยทุนมันเริ่มขยับลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็ ที ที ดับเบิลยู เนี่ยมีขยับขึ้นมารับนิดนึงนะครับ มันก็เลยทำให้ติดลบน้อยลงนะครับ ตอนนี้เนี่ยลบอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปดแปด นะครับ คิดเป็นลบ สี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบ็ดเสร็จรวมกำไรทั้งหมดตอนนี้เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า นะครับ คิดเป็น ห้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตทั้งหมดนะครับ แล้วก็นี่ครับสรุปเป้าหมายของเราอยู่ที่ หนึ่งล้านเหมือนเดิมนะครับ ค่อยเป็นค่อยๆไปอยู่กับทุกคนยาวๆนะครับ สำหรับขนาดพอร์ตตอนนี้ก็ตามนี้นะครับทุกคน ห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เราจะค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินขึ้นทีละแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไป ถ้ามันมีโอกาสที่เหมาะสม โอกาสที่ เหมาะที่จะซื้อผมก็จะอัดทีเดียวเลยนะครับ ก็คือเติมเงินเข้ามาแล้วก็ยัดเข้าไปทีเดียว จังหวะนั้นเนี่ยก็จะเป็นจังหวะที่ทำให้พอร์ตโตมากกว่า หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตพอร์ตประมาณนี้ ทีนี้นะครับก็มาถึงในส่วนของไฟล์คำนวณพอร์ตนะครับ อันนี้เนี่ยผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับว่าไอ้พอร์ตเนี่ยมันคิดยังไงแล้วก็มันคำนวณยังไงนะครับสำหรับพอร์ตเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คืออันนี้เนี่ยเป็นรายเดือนณเดือนล่าสุดนะครับ แล้วก็ในตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของทั้งปีนะครับ ว่าแต่ละเดือนจากต้นเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยผลตอบแทนในแต่ละเดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นตามนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของเงินสดนะครับ ผมถึงแนะนำให้ทุกคนแยกบัญชีนะครับ แบบว่าถ้าเกิดว่าบัญชีเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าบัญชีนี้จะผูกกับพอร์ตหุ้นเนี่ยผมแนะนำให้แยกบัญชีเพราะแบบนี้นะครับ เราจะได้แบ่งเงินเป็นสัดส่วนชัดเจนว่าบัญชีนี้เนี่ยมันเป็นบัญชีเก็บเงินสดสำหรับซื้อกองทุน มันเป็นบัญชีเก็บเงินสดสำหรับซื้อหุ้น ผมถึงอยากให้แยกบัญชีออมทรัพย์ที่ เป็นเฉพาะการลงทุนออกมาเลย เวลาคำนวณพอร์ตแบบนี้มันจะได้คำนวณง่ายนะครับทุกคน ในส่วนแรกก็จะเป็นเงินสดแล้วก็หุ้นไทย แล้วก็กองทุนอะไรแบบนี้เนี่ยทุกคนก็ ลองใส่เองนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเป็นหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศ อันนี้ก็จะเป็นแบบชื่อหุ้น ชื่อกองทุน ราคาทุนของเรานะครับ สมมติว่าเราซื้อหุ้นตัวนี้สิบ บาท ก็ใส่ลงไปนะครับ ว่าราคาทุนของเราเนี่ยเท่าไหร่ ตัวนี้ก็กรอกลงไปนะครับ ราคาต้นทุนเฉลี่ยของเราเนี่ย มันเป็นเท่าไหร่นะครับ ต้นทุนเฉลี่ยเนี่ยเราต้องอัพทุกเดือนนะครับ แบบว่าสมมติว่าเราซื้อเพิ่มไปเนี่ยต้นทุนเฉลี่ยของเราเป็นเท่าไหร่ เราต้องเอามากรอกตรงนี้ แล้วก็กรอกจำนวนตัวเข้าไปนะครับสำหรับตรงนี้ ในส่วนของมูลค่าต้นทุนเนี่ยก็คือแบบ มูลค่าต้นทุนตัวนี้นะครับ ก็จะมีสูตรตามนี้นะครับ ทุกคนนี่ก็คือเอาราคาทุนของเราคูณจำนวนหน่วยหรือว่าจำนวนตัวที่มี สมมติว่ามีหุ้นตัวนี้เนี่ยมีหุ้นตัวละสิบบาทเนี่ยหนึ่งร้อยตัวเนี่ย ก็จะเป็นตามนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าทุกคนกรอกสองอันนี้เข้าไปเนี่ย มูลค่าต้นทุนเนี่ยเดี๋ยวมันคำนวณให้นะครับ จากไฟล์นี้เนี่ยทุกคนสามารถจิ้มแล้วก็ดูสูตรของมันได้นะครับ ว่าสูตรของมันเป็นยังไง แล้วทุกคนก็เอาไปปรับใช้ตามจำนวนหุ้นที่ตัวเองมีตามจำนวนกองทุนที่ตัวเองมีนะครับ มันก็จะคำนวณให้เลยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ทุกคนต้องกรอกนะครับ ตรงสีฟ้าๆเนี่ยเราก็มากรอกนะครับ ต้นเดือนว่าต้นเดือนเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้อ่าต้นเดือนเนี่ยกรอกมามันมีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะกรอกจำนวนอัปเดตปุ๊บทั้งหมดว่า มูลค่าต้นเดือนเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็มูลค่าปลายเดือนเห็นไหมทุกคนผมเขียนไว้ว่าสามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดใช่ไหมก็คือไอ้ตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงสีฟ้าๆตรงนี้คือปลายเดือนเจ็ดนะครับ นั่นหมายความว่าตอนสิ้นเดือนหกอ่ะทุกคนหมายถึงว่าสิ้นเดือนหกต้นเดือนเจ็ดเนี่ยทุกคนต้องมากรอกอันนี้นะครับ อ่า ก็คือต้องมากรอกอันเนี้ยเบ็ดเสร็จเราจะดูว่ามูลค่าต้นทุนเนี่ยสมมุติว่าอันนี้เป็นต้นทุนณวันที่ หนึ่ง เดือนเจ็ด สองศูนย์สองหนึ่ง อะไรแบบนี้นะครับก็คืออันนี้เนี่ยวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดเนี่ยเวลาเงินเดือนออกใช่ไหมเงินเดือนออกทุกคนซื้อเพิ่มเข้าไป มาสมมติว่าตอนนี้มูลค่า หนึ่งหมื่น เงินเดือนออกทุกคนซื้อเพิ่มเข้าไปอีกพันหนึ่งแล้วก็ซื้อเพิ่มเข้าไปแล้วต้นทุนมันกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยทุกคนต้องมากรอกตรงนี้ให้จบนะครับว่าต้นทุนณต้นเดือนเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่แล้วก็ปลายเดือนวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดแบบนี้เนี่ยทุกคนก็มากรอกอันนี้นะครับว่า มันเป็น มูลค่าเท่าไหร่ในระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจากวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดเนี่ยตรงนี้มันเป็นมูลค่าเท่าไหร่อันนี้กรอกต้นเดือนอันนี้กรอกปลายเดือนนะครับเราจะเห็นวิวัฒนาการของพอร์ตเรานะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะคำนวณให้นะครับผมทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราได้เห็นกำไรของตัวเองว่าสรุปคือตอนนี้พอร์ตเราบวกอยู่เท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีสูตรตามนี้นะครับทุกคนสูตรที่เป็นจำนวนเงินเนี่ยก็คือเอามูลค่าปัจจุบันเนี่ยลบมูลค่าต้นทุนของเรานะครับมันก็จะได้กำไรออกมาแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีสูตรให้แล้วนะครับผมทำสูตรให้แล้วเรียบร้อยนะครับตรงนี้ถ้าทุกคนกรอกอันนี้เข้าไปเนี่ยกรอกอันนี้เข้าไปต้นเดือนกรอกอันนี้เข้าไปปลายเดือนนะครับพอกรอกปลายเดือนเข้าไปปุ๊บมันก็จะคำนวณให้เลยนะครับว่าปลายเดือนเนี่ยเราได้กำไรอยู่เท่าไหร่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ตอนปลายเดือนเนี่ยมันก็จะบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราบวกอยู่เท่าไหร่ลบอยู่เท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ลบอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ นะมันจะบอกหมดเลยนะครับตรงนี้เนี่ยผมมีสูตรไว้แล้วทุกคนจิ้มดูแล้วก็มาดูสูตรมันนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเป็นสัดส่วนของทรัพย์สินนะครับสัดส่วนของทรัพย์สินเนี่ยเอาไว้ทำไมนะครับทุกคนเอาไว้ดูวิวัฒนาการของพอร์ตตัวเองนะครับว่าสมมุติว่าเราเป็นคนที่ชอบกองทุนมากกว่าเราไม่ค่อยมีเวลาดูหุ้นก็อาจจะถือกองทุนมากกว่านะครับการที่มีสัดส่วนทรัพย์สินแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราเติมกองทุนเยอะไปไหมตอนนี้เราเติมหุ้นเยอะไปไหมสำหรับคนที่แบบว่าเสี่ยงได้เยอะเนี่ยก็เติมหุ้นให้มันเยอะๆหน่อยแต่ว่ากองทุนเนี่ยน้อยๆก็ได้ถ้าสำหรับคนที่มีเวลาแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาเนี่ยเราก็สามารถซื้อเฉพาะกองทุนที่แบบว่ากองทุนเนี่ยอาจจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะหุ้นอาจจะแค่ สี่สิบ หรือว่าหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับสำหรับไอเดียในการจัดสัดส่วนของสินทรัพย์เรานะครับแบบจะเป็นหุ้นเยอะไหมถือเงินสดเยอะหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นกองทุนเยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีสูตรคำนวณไว้เรียบร้อยนะครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นสัดส่วนว่าไอ้บัญชีออมทรัพย์เนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดนี้นะครับทุกคนเห็นไหมว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดนี้ก็คือ หนึ่งหมื่น เนี่ยเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดนี้ หนึ่งพัน เนี่ยเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า ของยอดนี้นะครับทุกคนมันจะมีสูตรให้นะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยทุกคนก็คลิกดูได้เลยนะครับว่ามูลค่านี้เนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับอ่าเราจะเห็นสัดส่วนของทรัพย์สินเลยว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับมูลค่าณปัจจุบันเนี่ย อ่ามันจะแบ่งเป็นสัดส่วนให้แบบนี้เลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเกิดจากการ sum นะครับก็คือเนี่ยบวกสองอันนี้เข้าไปด้วยกันอันนี้ก็บวกชุดนี้เข้าไปด้วยกันนะครับมันก็จะเป็นสัดส่วนของ สินทรัพย์ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาว่าตอนนี้เรามีสินทรัพย์อยู่เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับหน้านี้ก็เท่านี้นะครับในส่วนของหน้าถัดมานะครับก็เป็นสรุปของทั้งปีตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เราไม่อยากทำเนี่ยเราไม่ต้องทำก็ได้นะครับ แต่ว่าผมทำนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ส่วนนะครับ ก็คือคำคำว่าต้นงวดกับปลายงวด ถ้าจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจง่ายก็คือต้นเดือนกับปลายเดือนนะครับ สมมุติว่าเดือนนี้เป็นเดือนแปดใช่ไหมครับทุกคน เดือนนี้เป็นเดือนแปด ผมเติมเงินเข้าไปปลายเดือนเจ็ดอ่ะ ปลายเดือนเจ็ดเนี่ยผมมีเงินอยู่หมื่นนึงนะครับทุกคน แล้วก็ต้นเดือนแปดเนี่ยปลายงวดตรงนี้นะครับ หมายความว่า สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดนะครับทุกคน แล้วก็ปลายงวดอันเดิมจะเป็นต้นงวดอันใหม่นะครับ ก็คือแบบปลายเดือนเจ็ดต้นเดือนแปดนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอันเดียวกันนะครับ ก็จะมีสูตรตามนี้ทุกคนจิ้มดูได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเดือนแปดใช่ไหมทุกคน เงินเดือนเราออกเราก็เติมพอร์ตเข้าไป หนึ่งพัน สามสิบเอ็ด เดือนแปดเนี่ยเราก็มากรอกอีกทีว่า สามสิบเอ็ด เดือนแปดเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ ทีนี้กำไรเนี่ยคิดยังไงนะครับกำไรเนี่ยก็คิดจากนะครับ ตรงนี้จะมีสูตรให้นะครับ เอาปลายงวดนะครับ ก็คือปลายเดือนแปดเนี่ยลบต้นเดือนแปดแล้วก็ลบ หนึ่งพัน ออกด้วยนะครับทำไมถึงลบ หนึ่งพัน ออก เพราะว่าเราจะคิดว่าจากต้นเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยมันกำไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเรามีการเติมเงินเข้าไป เราต้องลบเงินต้นที่เติมเงินออกไปด้วยนะครับ แล้วก็ลบเงินต้นของก้อนเดิมออกไปนะครับ พอลบเบ็ดเสร็จออกเนี่ย มันก็จะได้เป็นกำไรแบบนี้ออกมานะครับ ทุกคนก็คือกำไรตรงนี้เนี่ยสองร้อยนะครับ ก็คือ หมื่น ลบตรงนี้ ลบตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าได้ปันผล เราก็ต้องบวกปันผลมาด้วยนะครับ เพราะว่าปันผลเนี่ยเป็นกำไรจากการลงทุนนะครับ ก็บวกเข้าไปนะครับ สูตรเนี่ยก็ตามนี้ให้ทุกคนลองไปเล่นดูนะครับ ถ้าทุกคนไม่เล่นดูเนี่ยแค่ฟังผมเนี่ยมันอาจจะยังงงๆอยู่นะครับ ทุกคนต้องลองไปเล่นแล้วก็ลองไปนั่งคิดแบบนี้ดูนะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจกับไฟล์นี้มากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะเช็คว่า สองร้อย เนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นทุนเดิมนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลบหนึ่งร้อยเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นเดือน ปลายเดือนลบต้นเดือนเนี่ยกำไรมันออกมาลบหนึ่งร้อยเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของชุดนี้นะครับ ก็คือตามนี้นะครับทุกคนเห็นไหม มันจะมีสูตรวงให้ดูอยู่ว่ากำไรนี้คือมายังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการคิดกำไรในแต่ละเดือน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของลงทุนเพิ่มนะครับทุกคน แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือตัวนี้กำไรสะสมของเราเนี่ยก็คือบวกกันมาเลยนะครับ แต่ละเดือนเนี่ยใช้เครื่องหมาย sum นะครับ ก็คือบวกกันหมดเลยตั้งแต่เดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเนี่ยบวกกันแล้วเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต้นเดือนเนี่ยเรามีการเติมเงินสลับเข้าไปทุกเดือนเนี่ยเราก็ต้องคำนวณกำไรทุกเดือนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยกำไรของเราเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยมันเรียกว่า sum product นะครับ มันเป็นสูตรคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับ แบบว่าเป็นสูตรของ Excel เขานั่นแหละ คือเป็นหลักการที่รวมผลการลงทุนของเราว่าตอนนี้เนี่ยผลการลงทุนของเราเนี่ยเติบโตมาเท่าไหร่นะครับทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับทำไมถึงต้องใช้สูตรนี้นะครับ เพราะว่าเรามีการเติมเงินต้นเข้าไปทุกเดือนนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราลงทุนหมื่นหนึ่งโป้งก้อนเดียวแบบนี้ ก็คือแบบลงทุนหมื่นหนึ่งโป้งทีเดียว สิ้นปีมามันกำไรพันหนึ่ง แบบนี้คิดง่ายนะครับ เพราะว่าเราทุ่มเงินก้อนบึ้มลงไปทีเดียว แบบนี้อ่ะมันคิดง่าย แต่ว่าเราไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้เงินก้อนก้อนเดียว หนึ่งหมื่น ปุ๊บกำไรพันหนึ่งเนี่ย สิ้นปีมาก็แค่กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้มันคิดง่าย แต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้มีเงินก้อน เราใช้วิธีเติมเงินเข้าไปเรื่อยๆเห็นไหมทุกคน เรามีการเติมเงินเข้าไป เติมเงินเข้าไป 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 แล้วก็มีการคิดต้นงวดปลายงวด มันก็เลยต้องใช้สูตรไอ้ sum product นี้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสูตรของ Excel นะครับ พี่ๆคนไหนที่เก่งบัญชีเนี่ยก็อธิบายได้นะครับสำหรับสูตรนี้ก็คือสูตรนี้เนี่ยผมเอามาใช้เลยนะครับ ก็เป็นสูตรการคำนวณของพอร์ตนะครับ ตรงนี้นะครับผมได้ role model นะครับ ตัวอย่างเนี่ยผมเอามาจากช่องของพี่ A Academy นะครับ ในช่องพี่เขาก็จะสอนเกี่ยวกับการทำบัญชีการคำนวณ portfolio อะไรประมาณนี้นั่นแหละครับทุกคนก็ลองไปดูในช่อง พี่ เอ ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมมาประยุกต์ให้มันเข้าใจง่ายสำหรับตัวเองนะครับ ทุกคนก็โมเดลจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยของ พี เอ ก็ไม่ได้ทำมาเพิ่มนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมเพิ่มเข้ามาเพื่อให้ตัวเองเห็นนะครับ ว่าแบบสรุปแล้วเราได้กำไรเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับสำหรับไฟล์การคำนวณก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ทุกคนตัวอื่นไม่น่ามีปัญหานะครับ แต่ว่าตัวที่ทุกคนน่าจะงงเนี่ยมันก็น่าจะเป็น sum product นี่แหละ ก็คือเอาสูตรตรงนี้ไปใช้เลยนะครับ ทุกคนสำหรับใครที่จะโหลดก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ทุกคนก็โหลดแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เท่านี้นะครับ ถ้าใครจะโหลดเนี่ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ลองเอาไปทำความเข้าใจแล้วก็ปรับให้มันเป็นฉบับของตัวเองก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ